ไอ้ยาเจ้านี้จันหนักผมดอกบานบรีเลยแล้วก็มีเกสรดำโบราณข้าวมินอยู่กันเก็บตั้งแต่วันที่30เนาะอย่างเลือนี่ดอกที่3ไม่ทราบเอามาผสมรอบนี้ก็คือช่วงเวลานะครับนะบางคนถ้ามาว่าเวลาไหนก็คือช่วง6โมงไม่เกิน8โมงแต่หลักๆของผมจะส้มอยู่ประมาณ6โมงถึง7โมงคืนโอกาสติดเยอะครับนะเบื้องต้นก็ผมว่าประมาณ60ถึง80%ที่ติดนะครับนะก็เรามากรีดดอกออกเลยอยากกรีดได้ลึกอย่าถึงการดอกแล้วก็เมื่อกรีดดอกแล้วนะครับสังเกตนะครับข้างบนคือเขาเรียกเกสรตัวผู้ตัวบนนั้นนะจะคลายละอองพรุ่งนี้ข้างล่างคือตัวเมีย วันแรกก็คือเราผสมตัวเมียก่อนพรุ่งนี้เราก็มาว่าเรื่องเก็บเกสรละ ผมเอาเกสรที่ผมเก็บเมื่อวันที่30เห็นไหมครับมาปลายในตัวดอกเมื่อผมปลายเรียบร้อยไม่แล้วเป็นนั้นวันนี้เรียบร้อยก็ตั้งไว้แบบนั้นได้เลยครับแล้วก็พรุ่งนี้ผมจะตุ้งแป๊กอะครับมากรีดแล้วก็เอ็นเกนการดอกอะครับออกข้างเผื่อว่ารองเกสรเพื่อเกสรล้นต่อเช้ามาติดตามกันนะครับว่าดอกนี้ติดไม่ติดประมาณ15วันรู้พ้นปันเปือผมมาอัปเดตนะถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีปันเปือก็ฝากกดแชร์ผมนะคิดเดี๋ยวผมทำคลิปไม่มาให้แล้วนะขอบคุณมากครับผม